ครั่ง บนไม้ก้ามปู ด้ามมีดของเรามันหัก เราเผาไฟให้ร้อนเลย แล้วเราก็ทำ ด้าม ให้เป็นรู จากนั้นก็เอาเหล็กร้อนๆใส่ลงไป ใส่ครั่งลงไป แล้วก็ใส่เหล็กร้อนๆลงไปเผา เห็นควันมากเลยท่านผู้ชม ค่อยๆกดมีดลงไป เพราะว่ารูนี้เราทำไว้ก่อนแล้ว กดลงไปจนสุด นี่คือควันของครั่ง ที่โดนความร้อน เอานั่นช่วยดิ ช่วยกดดิ ช่วยกดให้แน่นให้สุดเลย
แล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนาะ แค่นี้เดี๋ยวเราก็จะนำให้ครั่งเย็น แล้วก็ แกะเอาส่วนที่มัน อยู่ด้านนอกออก ให้ขอบเรียบๆ อันเนี้ย ด้านเนี้ย มาโชว์ดิ จับด้ามโชว์ดิ สำเร็จเรียบร้อยค่ะ ไหนยกดูสิ ยก นี่ ยกดู นะคะท่านผู้ชม นี่คือมีดที่เราใส่ เรียบร้อยแล้ว นี่ยังร้อนมากเลยนะคะเนี่ย ควันขึ้นอยู่เลย ปล่อยให้เย็นเดี๋ยวก็ใช้ได้เลยค่ะคราวนี้ เวลาด้ามมีดหล่น หลุดอีกเราก็ใช้วิธีเดิมหาไม้มา ไม้ดีๆอย่างนี้ แล้วก็เอา มีดไปเผาไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่ครั่ง โอเค